มีแต่ไปนอกไปนอกเนาะ
โอ
เออ้
หาหกขึ้นเลื่อนกัน
ครับผม
โอ
อ้ืมเอาพี่น้องมาตามแนวทางพ่อเรืองเนาะพ่อเอาสวัสดีพ่อครับผม
ครับสวัสดีครับพ่อครับ
ครับ
อ้
ผม
สวัสดีครับเอฟซีเอฟมินทุก
าว
ท่านทุกคน
อืม พ่อเรือง
ตามแนว
ภูมิต้นโพพี่น้องภูมิต้นโพ
เออ
มาตามให้วันหนึ่งตุลา
โอ้ เออ
ก่อนออกพรรษา
ครับ
ดีใจเนาะปูมาเยี่ยมมายามไปพ่อ
รอท่านมา มีตานั่นมาหาอยู่
อืม ไผล่ะ
รอสิบเฮา
เอ้า
โอ้โห
วาสนาเลยเด้พ่อ
เออ ขึ้นมือเลขออก เลขออกว่าหันวันที่เท่าไหร่ที่สิบหกบ่
อ่ะ
สิบหกนะ
สิบหก
อ่ะ
ก็ขึ้นสิบหกนะกับฝันตื่นเช้ามากกับวันที่สิบเจ็ด
โอ้ตัว
โอ
ฝันตองวด
้ คือว่าต่อเลยตัวนั้น
อ่า
โอ้โทษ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 
ฝันที่แรกนั่นอันนั่น ฝันว่าปู
ครับ
ปูเนี่ย
หืม
ปูวันหลงในปูสิทธิ์ปูโสดปูพิบุญ
โอ
โอ้
้
ปูเอ่อสม
ครับ
ครับ
ปูสม เอื้อนเข้าไปหา
ป้าโทษ
เพิ่นมาเลี้ยงย่างว่านี้ว่าสั่นขวก
โอ้
ก็เข้าไปสิไปค้อมแต่สิกราบเพิ่น
อืม
ร่างสีนางกราบเพิ่น รอสิบเพิ่นมาบัด
เอ้า
รอสิบเพิ่นมานางขางเพิ่นเฮี้ยงกัน เฮี้ยงกันกับเพิ่น
โอ้
รอสิบมา เลยเพิ่นเลยมาถามว่า ชื่อว่าเที่ยงติบอกว่าสั่นหูยินปูหรอกว่าเอิ้นชื่อน่ะว่าสั่น
โอ้
อืม
รอสิบเพิ่นว่า
ครับ
อ่า
บัดนี้เพิ่นก็เลยมาถาม ซื้ออีหลีซื้อวางไหนว่าสั่น
ครับผม
เออรอสิบมาถาม
อืม
ซื้อกิตติศักดิ์ไขศรีครับว่าสั่น
อืม
โอ้
อันซื้อเรื่องนี่ยินตะปูเอิ้นเข้าไปหาเมืองหันนอกว่าสั่น
อ่าอ่า
เพิ่นว่า
อืม
โอ้หลวงปู่โชติเอิ้นหา
อบัดนี้ลูกศิษย์เพิ่นนะลูกศิษย์เอกเพิ่น
โอ้ลูกศิษย์เป็นครับผม
ปู่สม
โอ้ปู่สม
เออ
อืม
ลูกศิษย์ปู่โสดปู่พี่บุญเฮานี่ล่ะ
ครับ
บัดนี้ก็ พระเจ้าอยู่หัวก็เลยว่า เอาผ้าเคี่ยนหัวออกด้วยสั่นแนวผมบอกผ้าขมามัด
โอ้มัดหัว
เออ
เออเอาหมวกใส่บัดนี้เอาผ้าขมาเคี่ยนหนาจังซี่นะ
ครับผม
อืม
ผมก็ถอดหมวกออกก็คิดผ้าขมาจังซี่ โซนผ้ามาไปถึกหนาเพิ่นนี่วัน
โอ
โอ้เวียงเวียงไป
้
เปียงไปไปถึกหนารอดสิบเฮา
อืม
อ่า
หัวยุ่มยุ่ม
อื
โอ
ม้ ว่าในความฝันเพิ่นก็บ่ถือตัว
บ่บ่เพิ่นก็ว่าไงก็ก็เลย
อืม
อืม
ก้มกราบอัน ปู่
อืม
สามเที่ยก็เลยมากราบเพิ่นอีกสามเที่ย
ครับ
อืม
เออ เพิ่นก็สอ จังซั่นจังซี่น่ะเคยเว้ากับเพิ่น บัดนี้กับ ปู่ ปู่น่ะปู่สมเคยเอาเหรียญให้
อืม
เหรียญเพิ่นน่ะ
อืม
อืม
บัดนี้เอามาใส่มือให้แล้วเพิ่นได้ขอขึ้น
อืม ครับ
เพิ่นว่าถ้าเบิ่งมาเบิ่งโน่มันเป็นเหรียญปู่โสดหรือปู่พิบูลว่าซั่น
อ่า
อืม
เพิ่นว่าน่ะเพิ่นได้จับเหรียญไปเบิ่งโอ้เหรียญอาตมาตัวเหรียญอันนี้ว่าซั่น
อืม
ได้เป็นเหรียญเพิ่น
อืม
เพิ่นได้ว่า เอาขึ้นมาก่อน สิให้ซุ่มนายอำเภอนายพลนายพันก่อน โตยังเอาที่หลังเหรียญมาซั่น
โอ
อื้ม
มาว่า
อืม
อืม
ก็เลยเว้ากับ เพิ่นเราก็มาเว้ากับรอดสิบเราก็คือจังยางออกไปตรงหน้าไปเขาขาดหน้านี่
อืม
ก็ไปเห็นเงินเหรียญหาตกอยู่ในตุ่มมันแม่
เออ
ไปจับขึ้นมามันเป็นลอกเก่าหรือบาท
เออ
อืม
เงินในเหรียญ
อืม
เป็นลอกเก่า
โอเรียนหาสมัยเก่า
อืมเป็นลอกเก่า
อืม
คืองวดฝันอัน ฝันงวดออกสามหนึ่ง
อืม
อืม
ปูไม่เขียนให้ศูนย์ศูนย์หนึ่งสามแม่นบ่มันออกสามหนึ่ง
อืม อืม
ก็ไปได้เหรียญบาทสองเหรียญกาขุดหมด
อืม
ของลอกเก่าคือกัน
อืม
งวดนี้มันได้เหรียญหาลอกเก่า
อืม
ครับผม
งวด ในเหรียญหาจับขึ้นมามาแกะซุ่ม ขีดสนอกแต่นี้มันติดนะ
เออ
งัดกลัวออกรถ
อืม
ผมก็ได้คือกันเหรียญว่าซั่นแต่เป็นเหรียญหาว่าซั่นดอก
เออ
เออ
บอกกับเพิ่น
เออ อืม
ก็ได้ ก็ได้ตีเป็น
โอ้ตื่นเลยบ่
แม่นก็ได้หูเมียขึ้น
เออเพราะเรื่องตีเป็นตัวไหนบัดนี้
ตีเป็น สิบ ศูนย์หนึ่งอะนะ
อืม
ว่าสิบเลยตีเป็นศูนย์หนึ่งหรือหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งที่ละ
อืมอืม
แล้วก็ตี สองสี่เก้าห้ามันเกิดเพิ่นแม่นบ่
โอ้สองสี่เก้าห้า
อ่า
โอ้วันเกิดรอดสิบ
อืม
ได้สิบ่
แม่น
อืม
อืมสองสี่เก้าห้า
อืม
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 บัดนี้ก็สิบนอกสิบเนี่ย
อ่า
เอาคนดังครูครับพระอาจารย์เด้
นางครูอาจารย์ผมตีแปดเก้า
เท่าสิบอ่ะ
แม่นผมตีแปดเก้ารถ
อืม
เอาเป็นหนึ่งศูนย์เก้าป่ะ
ว่าตี ตีแปดเก้ารถ
อ่า
ตีแปดเก้าแล้วตี
แม่น
อ
อืมื
ม
สิบกับแปดเก้านะศูนย์หนึ่งกับแปดเก้านะ
อ่า
อืมศูนย์หนึ่ง
เออศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์แต่เพิ่นที่กลับเอา
แปดเก้า
กับแปดเก้าเออเท่านั้นน่ะ
อืม
ได้เท่านั้นนะนี่ ท่านสามตัวนี้
แต่ว่า
ก็ตีเป็น สี่อันสี่เก้าห้า
สี่เก้าห้าคือสามตัว
เออ
อืมพศนี่คือ
อืม
เออ กับสีตีปูกับเพื่อนใต้กัน
โอ้
บัดนี้ตี ตีเงินเหรียญหาอันล้อเก่าเฮาหัน ตีเป็นหาแปดเก้า
อ่าสามตัว
ห้าแปดเก้า
สามตัว
ก็
หาแปดเก้า
ก็อยู่น้ำกันนี่แหละติ
แมนอยู่ตอนนี้เนี่ย
อ่า อยู่น้ำกันกับสองตัวนี่แหละพี่น้อง
แมน
อ
ตีให้เท่านั้น
ืม
อืม
เพราะว่าเคยฝันเห็นเพิ่นแต่อยู่ไต้หวันอยู่ล้อเก่าเอาล้อชีพเฮานะ
อืม
ครับผม
เออ
ช่วงนั้นผมไปไต้หวันอายุเพิ่นหกสิบห้าปี
เออ
อืม
ก็ไปซื้ออยู่ร้านไทยก็หกห้าตัวเดียวนั่นแหล้ว
เออ
โป๊ะโลด <laughs> แม่นงวดนี้ก็
โอ้อายุเพิ่นเลย
อายุเพิ่นก็เจ็ดสิบสามปี
อืม
อ่ะ
อ่า แม่นบ่
จักแล้วล่ะ
เจ็ดสิบสามปี
เอาเอาลงอีกจะอายุเพิ่น
เดี๋ยวลงอีกเจ็ดสาม
พศเกิดเพิ่นสองสี่เก้าห้า
อืม
อ่า
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
อ่า
ตอนนั้น
อืม แต่มันอายุเพิ่นก็ได้บ่ติ
อายุเพิ่นก็เจ็ดสิบสาม
อืม
กา เดือน กดแรกกันดาวันที่ยี่สิบแปดแม่นวะ
เออ
อืม
เพิ่นเพิ่นเต็มเจ็ดสิบสาม
อืม
อย่างเจ็ดสิบสี่เดือน หัวกันได้ยักเดือนสองสามเดือนเท่านั้นละ
อืม เออ
อืม
กรกฎาสิงหากันยาเนี่ยหัวกันสองเดือน เท่านั้น
โอ้เพิ่นมา นั่งคู่กันเลยครับอ่า ผู้ดันเตครับอ่า
แม่นกระปู
แล้วก็ปู
แม่นบ่
แม่นนั่งคู่กัน
นี่ไหม
เออนี่
ฮะ
อืม
เป็นได้ไหน
นี่แหละ
ป้าโทษมาอีกแล้วบ่
อ่าแปดเก้า
อืม
โอ้
อยู่ในนี่วัด
อยู่ในหันมืด
อืม
โอ้ สี่เก้าหาก็อยู่ในนี่
เออ
เออ
เออหาแปดเก้าก็อยู่ในนี่
โอ้ย
อยู่ในนี่มืด
โอ้
อืม
มาเหมาะจอเหบาดนี้พี่น้อง
อืม
อ
อืม
นี่เท่านั้นแหละ
ืม
เด็กนะ
อืม
อืม
อยู่ในนี่วัดของพ่อเรื่องบอกครับ
อยู่ในหันครับเฮา
เอฟ ซีครับ อืม
ตัดออกให้เพื่อนเหมือนเราละเออ
อ่า อืม
อันความฝันของพ่อเรื่องพ่อเรื่องก็บ่เห็น
เออ ฮะ
บ่ฮู้จัก
เตะ
เพราะว่าเมื่อกี้นี่เปิดดากอยู่
เปิดหนักอยู่บ่ฮู้แล้ว
เออ
<laughs> บ่รู้
บัดว่าว่าอืม
เออ บัดนี้ก็เลยงับดากลงพ่อเห็นเอ้า
เออ เออ
รถเจ้าของตัวนี้วะ
เออมันแม่นแล้วเด้นี่เจ้
เออแม่ไหนได้นี่ว่าซั่นดอก
โอ
ตรงกัน้หมดติ
อืมเออ
อ่า เอาอยู่ในนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยบาด
อืม
เออครับ
นี่ รถคันนี้ก็เคยออกฮอดสามตัวฮอด
บัดนี้อัน
เอา
สองตัว
ขึ้นรุ่น
งวดก้อนนี่ก็ออก
อืม
ขึ้นรุ่นมาฝันจังซี่ดิบัด
สองตัวบนสองตัวล่าง เออ
เฮ้อ
ขึ้นรุ่นหลังจากฝันเห็นเพิ่นแล้ว
ครับ
ขึ้นรุ่นมามาฝัน ฝันมานกบินมาจับหัว
อืม
บินมาจับหัว
อืม
ตกลงตายแข็งหยัง
นกอ่ะ
อืม
อ๋อ
นกบินมาจับหัว
เออ
ตกลงตาย
ต้องตาย
เอาตายคอรอเลย
ตายคอรอนก
เอาว่ามันจะอยู่หรอบ่
จักเดี๋ยว
ฮะ ว่ามันจะอยู่หรอบ่
ก็ดีฝันนั่นนี่เราก็มาหาเพิ่นก็จัง
อืม
ขึ้นโน่นม่านนี่ มือสองมือมาฝัน ฝันว่านกบินมาจับหัว
อืม ครับ
จับแล้วตกปุ๊กลงทั้งนาน
อ่า
ตายหงายท้องแพ้ๆอยู่
อ๋อ
โอ้
นกไต่
นกตาย
แต่ว่ามันบินจับหัวก่อน
แม่นบินจับหัว
อ๋อ
อ่า
งวดเลขมันอยู่หรอบ่
กะ จังว่า แต่ผมก็ตีให้คนมีโชคอยู่นกจับหัว
อ่า
อืม
แกก็เอาไปท่อกันนี่แหละ
เออ
แต่ผมตีให้อันอีกตัวหนึ่ง
หืม
ก็คือห้าศูนย์หก
อ๋อห้าศูนย์หก
แม่นผมฝันย่ำใดถ้า
อืม
เป็นนกเป็นนั่นนี่มันสิเป็นศูนย์หก
เออ
ที่เอาไปเป็นหนึ่ง
บ่เอาเอาห้าศูนย์หกหัวนี่
โอ้หัว
นกกับเป็นหกตายก็เป็นศูนย์แม่นมีหก
วิหก โอ้วิหกโอ
เออ
ผมบ่เค้ยผมฝันว่าไหนนกนี่สิเป็นหกลูกเขียว
อืม
ครับผม
งวดนั้นนกไปไข่อยู่ทั้งกลผมก็ตีศูนย์หก
ครับ
ก็เอาออกหนึ่งศูนย์หกเลย
โอ้โท
อืมครับ
อ้าวพี่น้อง
ครับเอามีเพิ่มเติมไหมนั่นคือ
อ่า
ห้าศูนย์หกของพ่อเรือง
อืม
นกจับหัว
อืม
อืม
ครับ
เลขสามตัวก็มีสอง
อืม
สามหาง
ครับอืม
อืม
นี่ละ
อืม
นี่เท่านี้เรียกไง
อ่า นี่ครับผม
อืม
อืม
เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งตีเอา
อืม
ความฝันเกินใดเพื่อให้ฝันตีแม่น
ครับเพื่อผู้ใดตีแม่นเนาะ
แม่นเพื่อให้ตีแม่น
ก็ตีเอา อืมครับผม
เพราะเรื่องก็ตีในตาทออายุเพิ่น
อืม
ครับ
ครับผม
กับของปูปู
อืม
กับเพิ่นก็เป็นแปดหายอยู่แล้วเคย
อ
เออื
เคยเป็น
ม
แต่ครับอายุในหลวงเฮา
อืม ครับผม
กับปีเกิดเดือนเกิดเพิ่น
อืม อ่าแคปหน้าจอได้เพียงเด้อ เนาะ ฝันดีละพี่น้อง
ได้มันฝันดีอยู่นั่นแหละ
เนาะโอ
อืม้
ย
มันป่านนี้ฝันเห็นในหลวงป่านนี้ฝันดีอะเนาะ
โอ้
แม่นโอ้หน่อยนักเลยนะที่ฝันเห็นเพิ่น
อ่า ครับอืม ครับสุขมันหมานครับพี่ซี่ครับผม
อืม
แต่พัดเกิดมากับฝันเห็นเพิ่นสองเที่ยแล้ว
อ
อืม
สองสามเที่ย
ืม อ่า
พี่นายหลวงเฮานี่ ฝันเห็นเที่ยหนึงพ่ายถุงตะปูให้เพิ่น
โอ
โอ้
้
พ่ายไปให้เพิ่นเพิ่นไปเฮ็ดโครงการ
อืม อืม
ก็ไปเบิ่งทำนายฝันเป็นสิบเอ็ดแม่ตะปู
โอ
ซื้อห้นึ่งหนึ่งถือซ้ำหมด <laughs>
โอ้
เออ
อ่า
ถ้าหลุนปีแล้วเหรอว่าว่าไม่คือไม่
ครับ
เออ อ่า
อืม
จัดด่วนในเรื่องเด้อสำหรับแนวทางความฝันของพ่อเรืองครับ
ครับผมอืม
อ่าสุขๆมันๆร่ำร่ำรวยๆทุกท่านครับผม